ดีป้าลูก
สบายดีป้าลุง พาไปพาไป
สบายดีพี่น้องมันสุขูสุคน อันนี้มาหุงตั้มแล้วกับมันพี่น้อง สิตั้มมาหุงกิน ป้อนข้างนอก มาหุงกับมึงไง เอ้ย หุงเพิ่ม กินไข่ป้อนข้าวน้องไข่บุกป้อนข้าวน้องเด้อพี่น้องเด้อ เทนล่ะ
บูมากินข้าวเลยจะสุดละ
เอาไปนั่งนะบอก
ไปทางคุณเรื่อง
ลินโอโต้ มาครบทีมละสี่ขาเคียงละบัด อีหยังล่ะ กินข้าว ไปกินจะดอกกินน้ำเอื้อยป้อนกินน้ำเอื้อยป้อน อันนี้
เขา เลย
พี่มาข้างนี่ไป
เนี่ย
มาข้างนี่มา มาเอาเบื้องพี่มาเอาเบื้องพี่ไว้ มา มา เออป้อนได้ฮะ ป้อนนอกก่อนกับอ้ายกระยากค่ะดิอ้ายกระยาก เอออ้ายกระยากเด้อ ป้อนเขาอ้ายแน่ ป้อนเขาแห้งห่วง
กลับมา
โอเค ผู้ป้อนบอกน้ำมันหมดไว้นะอ้ายฮะเออเดี๋ยวหมดแล้วฮะ
นั่นจับเอา
โต้หลงย่างใกล้กันเถอะเนาะยับใกล้ๆกันบ่ได้เนาะ
ไปลงก่อน
กูยับไปนั่งข้างใกล้ๆ
เออ ยับยับ จับตีนี่นะ
เรื่อยเนี่ย
โอ้โห เอาตีนั่นเลย
บุกน้อยๆนี่ก็มีในบัดมาโห
ไปเอากระตั้งมาปะ
เอานี่ นั่ง
จัง
ดึกดึงดึกดึงอยู่ต่างกัน นางจุบดีนางจุบดีตกตังได้ค่ะ ก็จะเต้นจะดองน้ำมวนซื่นทำบ่เด่น
เยอะ ข้าวให้เด้อ
เออเห็ดเป็นจุ่มไปจุ่มนิดหน่อยหน่อยเนี่ยนะจับเองมัน เด็กเป็นยังไงอะไรจะกระตุก เราสู้เพิ่น
เล่นโม
เออมัน
กำใหญ่ ไม่ค่อยนะ
โอ้พูดในมันกัน
บุญมากินข้าวมา
กินข้าวเอื้อยไว้เอื้อยป้อนไว้
กินน้ำข้าว
ได้เลย
นั่งตั้ง
กิน ไปนั่งตั้งให้เอื้อยป้อนเด้อพักกันนั่งเลียนเลียนในการเอื้อยป้อนเด้อ โซ่
อันนี้นั่งนี่ นั่ง เอาไว้ โอ้บ่ทันใจ นี่นี่
ข้าวกูเอื้อยป้อน
ข้าว ก็จะกินดีดอก
ไม่อยากกินแต่
ตัวเย็ดอ่อนไหม ลูกขึ้นนั่งยุบดี กี้หมดเก็บจบให้เออ ดีดอกหมด
โอโต้ดิ โอโต้ลินน้ำอ้ายมันตีบอลเบิ่งดิ
เอ๊ะ มันจะเจือ หมอนี่ไปกินข้าวหมอนี่ เนี่ยคำข้าวเดียว เต็มในปากเนี้ยค่ะ หยุด โอ้ แพงแพงแพง อันนี้ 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 นี่ไข่เนี่ย
เขียดไว้จะได้น้อยๆ มันจะเขียด
ให้มันเบิดในปากก่อน เอ้ย สิปะเรียนมาให้
มันไม่ให้หน่อยกินใจ
เต็มจักเทื่อนะติดข้าวค่ะ ปะแล้วก็จับปุ๊บจับปุ๊บเลย
อ่ะ
มีโซะ ให้น้องแล้วเอารถไปซื้อกิน โอ้ ขี้ดินทรายเต็มมืออยู่ฮะ ไป ไปล้างมือ ไป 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 อิว
ตำบักหุ่ง
โอ้ บ่ต้องกินแบบนั้น เอาไปล้างก่อน
ตำมากุ้ง
ล้างมือมา ออกมา ไป ไปล้าง อย่าบุญเนาะแม่ มาล้างมือไว้
อะไร ข้าว กินข้าว
ไปล้างมือก่อน ล้างจะดี ถูท้อง เออ ได้แล้วบอก ออกแล้วบอก ออกมา
ตำบักหุ่งก่อน เอาเลย ไปกิน ไปกิน มาสิตำบักหุ่ง
อย่ามาเดี๋ยว
ผิดเดียวเด้อ กระเทียม
ข้าวมันเป็นข้าว อย่า อย่า โตตีเป็นก้อน
เด้ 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 กินนำกันดีๆ
เฮ้ย เดี๋ยว เออ เดี๋ยวละ ยังมาเอ้ย
กินข้าวเนาะ มื้อเช้าเดี๋ยวกินข้าวผัดนั่นผัดข้าวป้อนข้าวผัดนั่นตอนนั้น บ่เผ็ดปานใดเนาะหมกเนาะเผ็ดบ่หมก
แต่เผ็ดแล้วนะ ไม่ได้กินเผ็ดอื่นข้างในมันเสียนะ
แซ่บๆรสนะสีมือเนี่ย สีมือล้วน
โอ้บ้าเลย โอ้
ตำมึงหงกับพี่น้อง
มึงตัวเองเต็มปาก
คลิปนี้มาฮอนี่ลาไปก่อนฝากติดตามคลิปหน้าเด้อสบายดี